นายจอเนี่ย มีทุกข์ลำบากแน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นไปตามสิ่งที่ว่าหมู่สัตว์ย่อมเป็นไปตามกรรม นะครับ ก็สงสารหน่อยนะฮะก็สงสารหน่อยนะในจิตหนึ่งก็สงสารแต่จิตหนึ่งก็คือ <coughs> คุณทำตัวคุณเอง ไม่มีใครทำคุณ ไม่มีใครใส่ร้ายคุณคุณทำตัวคุณเอง การหลบหนีก็มีหลายแบบนะ หลบไม่ให้คนเห็นหน้าเลย หลบแบบเงียบเลยถ้าเงียบหลบไปแล้วก็ ชื่อของเราก็ถูกตรึงไปทั้งหมดแล้วทั้งระบบราชการทั้งหมด ธุรกรรมทางการเงินทั้งหมดธนาคารอะไรก็ทำไม่ได้แล้ว นะครับมีรายชื่อไว้แล้วลายมือกระจายไปทุกหน่วยแล้ว ข้อมูลลายมือ ไปแตะตรงไหนที่มีการสแกนลายมือไปเมาเหล้าตรงไหน ต้องไปต่อยกันหรือไปมีเรื่องกันแล้วก็ไปฟ้องร้องหรือ พาไปสน.ไปปั๊ม ว่าเมา ต่อยกัน ทะเลาะกัน จนต้องไปขึ้นลง เขาเรียกว่านะไปสน.แจ้งความสมมติว่ามือไปประทับปุ๊บ ซวยเลยนะฮะ ติดติดติด เป็นลายมือ อ๋อ เราไม่รู้ว่าระบบไทยเนี่ย มีระบบลายมือ ตั้งแต่เกิดไหม เพื่อเทียบลายมือดูลายมือนะ มันมีเรื่องหนึ่งครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กนักเรียนนะเขาก็ไปมาไปมาระหว่างบ้านกับ โรงเรียนนะครับ มีวันหนึ่งโชคร้าย มีวันหนึ่งโชคร้าย เธอถูก ฆาตกรรม เธอถูกฆาตกรรม นะครับ เหมือนจะ กระทำชำเราเนี่ยแหละครับ นะครับ แล้วก็ไปเขาไปได้ลายมือจากศพ ลายมือจากศพ เมื่อได้ลายมือจากศพแล้ว คนที่ทำนี่ก็ หาไม่เจอจับไม่ได้เลย จับไม่ได้เลยก็คงจะหนีออกจากเมืองนั้นน่ะ คงจะหนีออกจากเมืองนั้น พ่อก็ทำทุกวิถีทางที่จะหาคนร้ายนะครับ จนไม่ได้แล้วอ่ะ จนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้อง แขวนคดีอ่ะนะครับ แต่ยัง ใน อันนี้ยังสืบสวนอยู่แต่การสอบสวนต้องยุติลง นะครับเพราะว่า ได้แต่ลายมือแต่หา เจ้าของลายมือไม่ได้ แล้วผ่านมาอีก14 ปีครับ มันมีอีกเมืองหนึ่งครับ ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยมันมีเหมือนจะเลี้ยงหรืออะไรกันแล้วก็ พนักงานมีเรื่องทะเลาะกันต่อยกัน แล้วก็แค่ต่อยกันนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยถ้าต่อยกันเนี่ยก็คือในโรงงานเนี่ยเขาจะจับ ส่งตัวไปให้ตำรวจเลย เพื่อลงบันทึกประจำวันเพื่อ ประทับลายมืออย่างเงี้ย แล้วไอ้คนหนึ่งคนนั้นเนี่ยก็ไป ในการทะเลาะกันเนี่ยเขาไปประทับลายมือ ในสถานที่สน.ใช่ไหมถ้าจะเทียบสน.หนึ่งในจังหวัดหนึ่ง ของญี่ปุ่น แล้ว เมื่อได้ลายมือไปแล้วเนี่ย ตำรวจเขาก็เห็นความผิดปกติ ลายมือนี้จาก14 ปีที่แล้ว มันมาปรากฏว่า มันไปตรงกับลายมือที่มีการฆาตกรรมเมื่อ14 ปีที่แล้ว ทีนี้เขาก็ ลองตรวจสอบให้แน่ใจอีกทีที่อย่างนั้นอย่างนี้ จากแค่ต่อยกันนะครับต้องพาไป เพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรื่องระเบียบวินัยนะ กลายเป็นว่า ในที่สุดแล้วก็ตรวจสอบลายมือเป็นลายมือเดียวกันแม้แต่14 ปี ที่เคยฆาตกรรมอยู่ในจังหวัดหนึ่ง ในที่สุดก็รวบรวมตัว นะครับแล้วไป สอบสวน จึงจับได้ครับ จับได้ว่าเป็นฆาตกรที่ฆ่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อ14 ปีที่แล้ว ดังนั้นลายมือนี้สำคัญมาก นะครับ เพราะว่าลายมือของพวกเราเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีการเก็บลายมือของพวกเราไหม นะครับ ประมาณว่าอ๋อตอนไปทำบัตรประชาชนใช่ไหมตอนไปทำบัตรประชาชนเราจะต้องประทับลายมือใช่ไหมครับ ถูกต้องไหม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ทางทะเบียนราษฎร์เราเนี่ย ถ้าลายมือเราไป อยู่ในคดีฆาตกรรมใดไหนใดๆเนี่ยนะ มันจะไปโผล่หน้าเราขึ้นในจอเลย ลายมือแบบนี้ มันตรงกับใครไหมปุ๊บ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 ประมวลผลมาหน้าเราขึ้นปั๊บเลย ชื่อนี้ชื่อนี้ ประทับลายมือ นะครับ สวัสดีครับคุณ ประมูลเนาะนะคุณ อะไรนะ คุณมาบเหรอคุณมาบแคร์นครปฐมบอกว่าไม่ได้ประทับ มีใครไปทำบัตรประชาชนแล้วมีการให้ประทับลายมือไหมครับ ทั้งสองข้างเลย นะครับ แล้วก็ไม่รู้นิ้วชี้ด้วยมั้ง นี่แหละ เนี่ยเหมือนกันนะฮะเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าจะเกิดแบบนี้นะครับหนีคดีเนี่ยนะฮะ ลายมือไม่แน่ใจนะแต่ชื่อกับหมายเลข13หลักเนี่ย มันจะชัดเลยนะครับมันจะชัดเลย แอตติกี้บอกว่าร่วมทำบุญกองผ้าป่าอ๋อมาแล้วครับมาแล้วนี่ไงนี่ไงนะจดไว้เลยนะครับจดไว้เลยนะครับ ตามสะดวกนะครับผมนะครับ เพราะว่า นายกแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตามกำลังศรัทธานะครับนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดก่อนเนาะปักหมุดก่อน มาแล้วนะครับ นะครับก็คือทำบุญกองผ้าป่ากองทุนผ้าป่าคณะกรรมการสถานศึกษาและก็ศิษย์เก่า โรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคารนะครับ พิทยาคารนะครับ วันที่15วันที่25มีนาคม67นี้เองนะครับบัญชีนะครับ 020229713024 ธกส.นะครับก็จะมีชื่อของกองทุนนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่า ผู้นำท้องถิ่นนะครับได้ มาบอกบุญ ผ่านทุกคนนะครับอันนี้ก็คือ เพื่อ สมทบทุนในการซื้อคอมพิวเตอร์นะครับให้กับ สถานศึกษานะครับของโรงเรียน กุดเรือคำนะพิทยาคารนะฮะ นี่แหละครับ นี่คือสิ่งที่ลุงป้ามีศักยภาพนะครับแล้วก็ที่จะบอกบุญผ่าน FCTP นะครับทั่วโลกนะครับขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับตามที่คณะกรรมการนะครับได้ตั้งนะครับ วัตถุประสงค์ไว้นะครับผมนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือการนำนะครับ นำเงินจากนะครับ คอมมิชชั่นนะครับที่ ถ้าซื้อไปในโครงการนี้โครงการพี่ช่วยน้องนะครับของน้องนาทีนะครับก็จะเป็นการนำคอมมิชชั่นนั้น ไปใช้ประโยชน์ นะครับในการ ไปเขาเรียกอะไรนะ ไป เลี้ยงอาหาร นะครับไปให้การเป็นทุนการศึกษานะครับ ให้กับเด็ก ในธุรกันดารนะครับหรือโรงเรียนที่ อยู่ใน